สวัสดีครับ วันนี้เรามากินปานีปูรีกันครับ เป็นอาหารอินเดีย
อ่ะพี่ไปจะกินอะไรนะ
ปานีปูรีอาหารอินเดีย
อ่ะพี่ไปยกดิยกให้คนดูดูดิ อือหือ
มันเหมือนเชฟอะ
เหมือนเลยนะ
เหมือนเชฟอะ
เหมือนอะไรนะ
ป้าเหมือนเชฟอะ
เฮ้ยอ๋อป้ายเหรอ
เออป้ายเห็นไหม
ใช่
อืมมาเริ่มยัง
อืม
พร้อมยัง
อ๋อแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วแกะพร้อมแล้วแกะเลยลูก
เก็บยากแกยังไง
แม่ส้มช่วยลูกหน่อย
โอ้โห
เอาละ
อาหารอินเดียเกะยาก
มันมีอะไรบ้างอ่ะพี่ไปดูหน่อยดิอ่ะ
อ่ามัน
เอานี่ออกมา
มันมีลูกกลมๆ
เล็กเจอ
อ่ะไม่รู้กลมๆเหรอ
ลูกกลมๆแล้วก็
แล้วก็เอาอันนี้เทใส่นี่
เหมือนชีส
มันมันมันไม่ใช่ชีสนะน้อง
ใช่ไหมแม่
เหมือนชีสมากกว่าอุ้ย
ไหนไม่รู้อุ้ย
เอ้ย เอาอันนี้เทใส่
มันคืออะไรอ่ะแม่
เหมือนมัน
มันมันฝรั่งเหรอ
เอาอันนี้กับอันนี้เทใส่นี่
มันฝรั่งเว้ย มันฝรั่ง แล้วมีอะไรบ้าง
อ๋ออันนี้ถั่วอันนี้ไงถั่วลูกไก่อะไรสักอย่าง
ใช่เหรออ่ะโอเคไหนลองมันวิธีทำไงมั่งอ่ะ
ให้เราแกะอันนี้เข้าไปแล้วก็คนคน
เอา
อ่ะพี่ไปจัดการเลยลูกให้น้องให้น้องแกะเผือกหน่อยเอ้ยเขาเรียกอะไรมัน
คน ทุกคนแล้วมันแกะมัน
อ่า
อันนี้
แล้วเราก็ผสมกันเหรอลูก
อันนี้พี่แกะให้พี่แกะให้นะ
เดี๋ยวก็
แกะเปล่า
หนา
แบ่งกันคนละถุงเลย
นับหนึ่งสองสามสี่กันนะหนึ่ง
ช่วงนี้พี่ไป พี่ไป
สอง
ช่วงนี้เราไม่ได้มี ไปเที่ยวข้างนอกกันเนาะ
จะ
ใช่เพราะว่าโควิดเยอะ
แล้วเราก็
ฝนตกหนักด้วย
ใช่แล้วเราก็ไปโรงเรียนด้วย
แถมเรามีปลาไปโรงเรียน
อุ้ย
โอ้โหมันหลายเรื่องเลยไหม
ตัวเองมีปลา ตัวเองมาให้เพื่อนๆดูปลาเลย
ปลาดุกบาง
เออ
เดี๋ยววันหลังวันหลังค่อยดูแล้วกัน
เพื่อนๆเราเรายังไม่ได้ให้ดูปลาเลยนะเดี๋ยววันหลังให้ดูนะ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ดู
อ๋อมันต้องมาผสมอย่างนี้เหรอลูก
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเวลาเราว่างอ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปให้ดู
ใช่ไหมแม่ แล้วก็คนๆกันใช่ไหม
คนๆจ้ะพี่ไปคนๆให้มันเข้ากันเฉยๆนะ
คนๆให้มันเข้ากันใช่ไหม
ลองดู ใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วมันก็เรียงอันนี้
เขาบอกพี่ที่ร้านเขาสอนมา
อืม
เรียงแล้ว
เหมือนแบบยำๆให้เข้ากัน
ยำมันอ่ะพี่ไปทำให้มันเข้ากัน
กดกด
แต่ไม่ขอเรียงนี้ก่อน
แม่แม่เขาใส่อะไรอีกอันนั้นอะไรเขาเรียกเกลือเหรอ
อันนี้นะ
ไม่รู้อ่ะผงเขาบอกให้ใส่ทีละหน่อย
ทำอย่างนี้ใช่ปะจึ๊บจึ๊บ
มันเขามีผงจากทางร้านเขาด้วยนะ
ใช่เฮ้ยพี่เขาบอกว่าให้ยำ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 ต้องกดกดหรือเปล่า
ใช่เหรอ
นี่แบบ
เอาเลยอยากทำอะไรทำเลยลูกตามตามความเข้าใจเราเลย
ตามวิธีพี่ไปแหละ
ร้อนละ
แล้วไอ้ซอสเนี่ยแม่
ที่มาทำเนี้ย
ซอสนี้ใส่เขาบอกว่าให้ ให้เตาะลูกอันเนี้ยเสร็จใช่ไหมแล้วก็ให้เอายำยำเนี้ยใส่เข้าไปแล้วก็เอาน้ำอันเนี้ยใส่
อ๋อเอาลองดูเอาพี่ไปเลยลุยเลย
ก็อันนี้ อันนี้ด้วยน้ำมะขาม
น้องขอลอง
มีน้ำขามด้วยเหรอแม่
ใช่
น้องขอลองหน่อย
โอ้แจ๋วเลย
น้องจะตัก
นี่น้องพันซ่อมน้องพันซ่อม
ใครจะกินคนแรกเนี่ย
จะไปรู้เหรอ
โอ้โหพี่ไปพี่ไปต้องกินแน่ๆเลย
เห็นไหมถูก
เฮ้ยแต่พี่ไปกินได้นี่พวกนี้พี่ไปไม่ได้
ใช่เป็นแค่ถั่วกับมัน
พอแล้ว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 
มันฝรั่งนิดหน่อยใช่ไหม
ยังไม่ลงเลยลูก
ซึบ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 
อือหือเฮ้ยมันดูน่ากินหรือเปล่าวะ
รู้
เฮ้ยต้องบดให้ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
มันเหมือนหมากฝรั่งมากกว่าแต่
ฮะพี่ เขาให้บดให้ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
พี่ไปก็เข้าไปซื้อนะพี่เขาบอกว่าให้ยำยำใช่ไหม
ถ้ายำก็คือทำให้ให้มันรวมกันหรือเปล่าแม่
ใช่น่าจะใช่
น่าจะ กดตรงเนี้ย แล้วคนคนคน
เทไม่ออก
อ่ะพอพอก่อน
ทำให้มันละเอียดอะ
ออกไหม
เทไม่ออก
ทำให้มันละเอียดแล้วค่อยคนหรือเปล่า
ทำไมถึงแม่ลองออกอะแม่แม่ลองดู เอาช้อนตักไหม
แต่กลิ่น กลิ่นมันฉุนๆอะ
ขอลองดมสิ อือหื
อุ้ย
อ
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ลองดม
เบาๆนะเบาๆเบาๆน้องนี่อันนี้อยู่
อย่าดูดแรงอย่าสูดแรง อือหือ
อื ม
เบา
เฮ้ยมันหอมแต่ฉุน
ๆเหมือนพริกไทยบ้านเราปะ
เหมือนพริกไทยเลย
มันหอมเลยแต่ฉุนๆนิดนึง
ใช่ไหม
โคตรเหม็น
ใช่
ใส่เยอะแม่แม่
นิดเดียวเขาบอกให้ใส่ทีละหน่อย
อืม
น้องมาอย่างนี้รอเลย
น้องปอนเออเออน้องปอนเรียงเรียงใส่ไอ้นี่รอเลยลูก อะไรอ่ะ
ก้อน
ไม่เป็นไรลูกเอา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 ใส่ไอ้นี่ใส่แม่ลองเช็ดให้ลูกหน่อย
เออ
อุ้ย
อืม
อ่ะน้องเรียงใส่นี่เลย
พอนี้
พี่ไปแล้วถั่วมันแตกไหมนั่นน่ะ
อืมไม่รู้
ไม่ต้องบี้แตกหรอมั้งเราจะได้กินแบบกรุบๆอ่ะ
มันไม่กรุบพออันนี้มันนิ่มเลย
ไหนมาไหนมาแม่ช่วย
จริงเหรอ
อ่ะถ้ามันมันจะมีความรู้สึกของมือเราอยู่
แม่ลองบี้สิ แม่บี้ให้แม่ช่วยบี้แล้วกัน อือหือ
กลิ่นเหมือนตอนพ่อทำมันบดเลย
ใช่เหรอ
จริงลองดม
อุ๊ย
เออใช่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 พี่ไป
อยากเอาไม่รู้
หอมยัง
มันเหมือนปานีปูรีแอบกิน
บีบทีเดียวก็แตกแล้วมั้ง
แอบกินได้ไหมเนี่ย
แตกแตกได้ไหม
ได้
จะลองกินเหรอ
ลองชิมทีละอย่างก็ได้ว่ารสชาติเป็นไงอ่ะ
เออลองลองดู
อ่า
แม่แม่แม่ลองชิมมันเนื้อก่อนว่ารสชาติมันได้ยังไอตัวเครื่องตัวเนี้ย
ไหนแม่ชิม อ่ะลองลองชิม
อันนี้กินได้
อ่ะเท
เขาต้องเอานี่ตักเข้าไปในนั่นใช่ไหมที่พี่ดูในนั่นน่ะที่พ่อดูในนั่นน่ะ
ใช่ ต้องขอบขอบ
เออชิมอันนี้ได้ไหม
ลองกินเลยน้องเอาเลยสิรอเลยล่ะอยากก็ลองอุ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ อุ้ยไหนดูดิ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่กันใหม่กันใหม่
ขอเสียงทิ้ง กัดกัด โอ้โห
อือหืออันไหนพี่แป๊กกัด
โอ้โห
อร่อยจนฟันเกือบหัก
อะไรกันเหรอเนี่ย
ฟันกับหักเลยเหรอ
นี่ไงน้องเป็นรูพอดีเลยมา
เอาน้องเอาเลยน้องเลยเร็ว เขาทำไงมั่ง มาแม่จะสอน แล้วอะไรเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวจะได้
มันกรอบมาก
จะได้กินและอารมณ์ดีนะเราอ่ะ
อืม
มันกรอบมากเลยอ่ะ
เอานี่ใส่ลงไปเหรอ
มาแม่
นี่แม่ของพี่ก็เป็นรูแล้ว
อืมอากาศไก่อีกทีหนึ่ง อืม
ของพี่ก็เป็นรูแล้วเห็นไหม
โอ้โห โห
อือหือ
ใช่
แม่ของพี่ก็เป็นรูแล้ว
โอเคเดี๋ยวแม่ใส่ให้ทีละ
อ่ะ
เสร็จปุ๊บก็อันนี้
เฮ้ย เอาทีละอันพี่แบ๊ใจเย็นของน้องก่อน
ก็ มันไม่ได้เป็นรูจริงนะ
ครับ โอ้ยมันแตกอะไรแหงเบอร์นี่โอ้ย พี่ไฟเล่นซะแตกเลยเอากินเล่นเลยกินเล่นไปก่อนกินเล่นไปก่อนอันนึง
เฮ้ยแต่มันอร่อยดีนะ
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อืม
พอได้เหรอจริงเหรอ
อันนี้น้องน่าจะชอบ
ไหนลองดู
น้ำมะขามเปรี้ยว
มันกินมะขาม
อืม อืม พี่ไปน้องปอนอันนี้อร่อยอร่อยอร่อย
ๆแล้วก็อันนี้น้ำอมฤต
นี่แหละไอตัวนี้แหละ แม่แม่เทใส่ถ้วยเลยไปใส่ถ้วยเลย
แม่พี่เดียว
เลยเหรอ
อืม
เขาเคยใช้นะ
อะไรนะ ดูสิเทใส่ถ้วยเลย
ฮ่าฮ่าลองตักใส่ก่อนก็แล้วกัน
เทเลย
เอาตะเกียบนะ
เออแม่น้องตักใส่ก่อนเองเลยนะ
อย่าเพิ่ง
นี่ไปรู้ละ ไปรู้ละ
เอาคอยตักเลยไหนดู
นี่ไปรู้ละ
เดี๋ยวก่อนหัวมันยังไม่แตก
นี่รู นี่
อืม
รู
มันเหมือนหมากฝรั่งที่เรากินอ่ะอันเนี้ย
จริงเหรอ
เนี่ยมันคือรูเนี่ยเห็นไหม
หมากฝรั่งที่เป็นผลไม้เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนอะไรนะ
เหมือนหมากฝรั่งที่มันเอามาทำเป็นเลยอ่ะ
มาของน้อง
อ่ะลองดูลองดู
ตักเลยตักเลย
อืม
อ่ะลองดูลองดูต้องใส่เหรอใส่ซอสสองอย่างเหรอ
ใช่นะ ใช่ อ่ะน้อง
ใครจะลองอ่ะน้องก่อนที่น้องเป็นคนนี้อ่ะ
มันใหญ่กว่าปากน้องอ่ะไหนลองลองลองดูนะว่าเข้าปากน้องได้ปะ
กัดคือขึ้นก็ได้ลูก
โอ้โห
อือหือ อืม
เป็นไงบอกด้วยนะ
อ่ะเอานี้เข้าไปเอาเนื้อเข้าไปกันเนื้อเอาไส้เข้าไปหน่อย
บอกว่าไงเป็นไง
เผ็ด
เผ็ดเหรอเฮ้ยเอาดี
อืมเป็นไงน้อง
เผ็ดมาก
เผ็ดเหรอเฮ้ยเผ็ดจากอะไรอะแม่เผ็ดตัวนี้เหรอ เผ็ดจากตัวนี้หรือเปล่า มะขามเนี่ยเอ๊ะมะขามมันพ่อกินเมื่อกี้ก็ไม่เดี๋ยวชิมอีกรอบนึง เฮ้ย
เอาอีกไหม
อ๋อเหมือนมี อ๋อเหมือนมีพริก เฮ้ยไม่มี อืม เหมือนมันเผ็ดเผ็ดพริกนิดนึง
อืม
แต่น้องน้องคิดว่าน้องกินได้ไหม
ได้อยู่อ่ะ
แต่ก็พอได้อยู่เหรอ
อือหือ
อือหือ แล้วพี่ไปลอง
ใช้ปากกระต้าซื้อ
แล้วปากกับตอนเราใช้ขวดซะเลยอ่ะ พี่ไปลองลองลองกินให้มันครบสูตรสิลูก
อ่ะอันนี้ของพี่ไป
เอาพี่ไปเอาอันเล็กก็พอลูกเอาเอาอันใหญ่อันอันนี้วางก่อน
นี่เป็นรูนะ
เออ
นี่ของ
เอาพี่ไปชัดซัดอย่างนั้นเลยก็ได้ลูก
ของพี่ไบต้องอันเล็กเพราะของพี่ไบชอบ กิน
คำเล็กๆอ่ะลองดู
พี่ไบไม่ชอบกินคำใหญ่
คำเหยียดแล้วมันเต็มปากแล้วมันรู้สึกแบบแน่นปาก
อืม
อุ้ย
ใส่ซอสยังไงแม่
ยัง
อันนั้นใส่นิดเดียวพอเอออันนั้นใส่นิดเดียวพอแม่
อย่าใส่เยอะ
ไม่ชอบเผ็ด
อันนี้มัน
มันเป็นมะขามลูก
อืมไม่เอา
ก๋วยเตี๋ยวนี้
อันนั้นคือน้ำอะไรแม่ลองชิมยัง
เฮ้ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
อ่ะพี่ไปเอาลุย
อืมไว้
เป็นไง
เผ็ดเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยสรุปแล้วมันเผ็ดเหรอ
ขอเรื่อง
สรุปแล้วมันเผ็ดเหรอลูก
อ่ะมาเอาเอง
บาย
พ่อลองกิน
อ่ะทำให้พ่อทำให้พ่อนี่นี่
ไม่อร่อยเลย
ไม่ค่อยดีเหรอลูก มันแล้วแต่คนกินนะลูกเนาะ
ไม่อร่อยเลย
ไม่ไม่ไม่พี่ไอ้มันแล้วแต่คนกินถ้าพี่ไอ้กินไม่อร่อยก็
ถ้าเพื่อนๆกินแล้วอร่อยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ
โอเครู้เรื่อง
พี่ไว้จะซื้อไปฝากเขาเหรอ
ไม่ให้เพื่อนๆไปลองกินดู
อืม
อาจจะอาจจะไม่ ไม่ถูกปากของเด็กๆอะเนาะ
แต่สำหรับพี่ไบร์ทว่าไง
<laughs>
อ่ะอ่ะเดี๋ยวดูลองผู้ใหญ่บ้าง
เราแรกเราว่ามันก็อร่อยนะแต่ว่า
ให้ใครกินอ่ะ
ผู้ใหญ่
ให้พ่อเหรอ
ใช่
อ่าพ่อกินเองอันนี้พ่อกิน
คราวนี้น้องทำให้พ่อ
อันนี้ของพ่อ
นะจ๊ะ
ครบทุกอย่าง
มา
คราวนี้น้อง คราวนี้น้องทำให้คราวนี้น้องทำให้แม่กิน
อือหือรสชาติมัน
ทำให้แม่กิน
ของแม่อันเล็กพอนี่
อือหือ
อ๋อโอเค
อืมแล้วทำไม
ไม่ออก
เป็นไงอ่ะพ่อพ่อว่าไง
เอาตามพี่ไปแล้วกัน <laughs> พี่ไป ไอเผ็ดอะไม่กลัวแต่มันหืนๆนะ
มา
มันหืนอะไรอะแม่
อันนี้หรือเปล่า
มาใกล้ๆสิ
มันคือน้ำอะไรอะเนี่ยเดี๋ยวลองชิมดิ
น้ำอมฤต
ไม่แต่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ มันไม่ได้แย่มันไม่ได้แย่
แต่ไม่เหมาะ
เดี๋ยวลองชิม
ไหนลองนี้
อืมแต่ไม่บอกคนไทยหรอกจ้ะดูแล้ว <laughs> อ่ะพี่ไปยังไงคลิปนี้พี่ไปน้องปอน
ไหนน้องขอ ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ
ได้เหลือสี่ร้อยเองก็ร้อยละ
อืม
โอ้ยเก่ง
ถูกปะ
ถูกครับ อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะมันนี่
บาย
นี่หล่นพื้นอ่ะ อันนี้หล่นพื้น